Baby Zoey Kid คนนี้เป็นน้องคนแรกนะคะสำหรับคลิปนี้ของแม่หนิง นั่นก็คือน้องบุ๊ยบุยนั่นเอง ตัวลายพอยต์เลย วันที่อัดคลิปเป็นตอนที่เปิดห่อน้องคือมกราสองพันสิบเก้า เพิ่งจะได้เห็นรายละเอียดของน้องเต็มๆในปีมกราสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ นี่ แม่หนิงก็จะ รวบรวม น้องโซอี้คิดทั้งหมดสามคนของแม่หนิง เพื่อที่จะให้แม่ๆได้ดูกัน นี่เลย นี่เป็นบุ๊ยบุยน้องคนแรกของแม่หนิงนะคะ มาตั้งแต่ มกราปีสองพันสิบเก้า ซึ่งตอนนี้น้องได้สองขวบละ ก็ยังไม่โตเลย คิดน้องสิบแปดนิ้วนะคะ เป็นคิดแท้ แม่หนิงมีทั้งหมดสามคน คนนี้ก็จะเป็นคนที่หนึ่งค่ะ สาวน้อยจากรัสเซีย แม่หนิงจะให้ดูความน่ารักของน้องกันนะคะ แล้วก็ท้ายคลิป จะเป็นการเปรียบเทียบของน้องทั้งหมดสามคน นะคะ คลิปจะเป็นคลิปยาวๆเลยนะคะ ก็จะได้ดูกันเต็มที่เลย ความน่ารักของหนู บุ๊ยบุย น่ารักตรงที่ว่า เขาเป็นเด็กหลับที่แม่หนิงชอบหน้าเขา มันจะยุ่ยๆพับๆหน่อย แล้วก็ปากเขาจะแบบจุ๋มจิ๋ม ขนาดสิบแปดนิ้วนะคะ ใส่เสื้อผ้าขนาด เอ็น บี หรือว่าเป็นแบบคลอดก่อนกำหนดไซส์ P อะค่ะ ได้ จะหน้าอ้วนๆบวมๆ แล้วก็มีคางสองชั้นตรงนี้ นี่ แขนขาเต็มเป็นบอดี้ผ้าด้านใน มือขวากำ นะคะ ไว้นี้ มือซ้ายแบ บุ๊ยบุยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างลายลายค่ะ ผิวจะลายมากเลยนะ สำหรับแม่ๆที่ไม่ชอบน้องผิวลายอะนะคะ มันก็จะไม่สวยไง แต่ถ้าได้เห็นของจริงแล้วเขาสวยนะ เนี่ยเราก็เห็นตัวลาย texture ตรงสักๆไหมคะ ผิวน้องจะสักๆหน่อย จะสักๆเป็นแบบตัวเคลือบของเขาอะค่ะ มีจ้ำเลือด มีจ้ำเขียวเป็นเส้นเลือดเนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ย อ่ะ ดูมือแม่หนิงดิ เหมือนไหม เหมือนเนาะ เดี๋ยวแม่หนิงโฟกัส ปุ๊บ เนี่ย จ้ำเลือด จ้ำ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 แดงๆ ซึ่งจริงๆแล้วผิวคนเขาไม่ได้แบบอย่างนี้เนาะ แต่นี่เป็นผิวเด็ก น่ารัก จุ๋มจิ๋มอ่ะ แม่หนิงจับให้ดู คอก็จะหมุนได้แบบนี้ เราก็จะจับเขาถ่ายรูปแต่งตัวนะคะ ก็เวลาถ่ายรูปแล้วก็ อ่า เอาแบบนี้ มาทำแบบนี้ เอาตุ๊กตาออก นี้ ประกบกัน น่ารัก เอ็นดู นี่ ปากเขาจะเปิดนิดนึงค่ะ ตัวในปากเปิดๆแบบนี้เนี่ย จะมีฝุ่นหรือพวกหยักใยอะไรเงี้ยเข้าไปได้ ให้เราเอาคัตเติ้ลบัดเล็กๆค่ะ ค่อยๆจุ่มน้ำแล้วก็เช็ดออก คางบุ๋มเลยพวกเนี้ย จ้อพวกเนี้ย แล้วก็ใบหูเนี่ย เนี่ยตัวดีเลย ฝุ่นชอบเข้า ก็รักษาโดยการที่จะเอาคัตเติ้ลบัดจุ่มน้ำ แค่นั้นแหละค่ะ ขนตาจิ้มโมแฮ คิ้ว paint ผิวลายลายแม่หนิงค้างไว้นะ นี่ ผมน้องจะเป็นผม paint ด้วย แล้วก็จิ้มด้วยนะ คือสีคิ้วของน้องจะเหมือนกับสีดินสอที่ artist เขา paint มันจะเข้ากัน แล้วก็สีผมของเขาเป็นน้ำตาลเข้มๆ สามารถดูดจุกได้ แม่หนิงเอาจุกดูดให้ดูนะคะ จุกดูดจะเป็นแม่เหล็กแบบนี้ แล้วก็มีผ้ากันกระแทกค่ะ เวลาถ่ายรูปเราก็ถ่ายแค่จับถ่ายรูปแบบนี้มันจะดูดกันนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ถ่ายรูปเอาค้างไว้แบบเนี้ย มันจะเป็นรอย แม่หนิงก็จะพยายามบอกว่าให้เอาออก จึ๊บ เราไม่ถ่าย เราไม่ถ่ายรูปเราก็เอาออก แม่หนิงทำสายคล้องไว้ คล้องคอ เวลาเราไปเที่ยวเราจะคล้องคอน้องไว้ มันจะได้ไม่หายแบบนี้ ของชิ้นเล็กๆมันจะหายง่ายนะ ก็คล้องไว้แบบนี้ค่ะ นี่ เราก็จะใช้ลูกปัดปรับขนาดด้านหลัง นี่ อย่างนี้จะได้แบบพอดีพอดี ประมาณนี้นะคะ นี่ผมน้อง เดี๋ยวแม่หนิงจะให้ดูผมใกล้ๆ ผมน้องจะเป็นโมแฮร์ก็คือขนแกะ แม่หนิงจะใช้หวีแบบนี้นะคะ ค่อยๆหวี หรือมือเปล่าแม่หนิงเนี่ยแหละค่ะ ลูบ ลูบ เห็นตรงนี้ไหม ลายผมน้อง แม่หนิงซูมนะ ขออภัยถ้ามันเบลอๆ นี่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  อันเนี้ยเพนวาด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 แล้วก็จิ้มตาม มันจะได้อีกมิติหนึ่ง แบบว่ามีลายผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ มันเป็นงานศิลปะเนาะ ไม่มีผิดไม่มีถูกโดยรวมแล้วก็คือเราชอบแล้วก็รักเขา นะ คิดนี้มีห้าร้อยคนค่ะ เป็นคิดแท้ น้องเป็นลำดับที่เท่าไหร่แม่หนิงจำไม่ได้ ไม่ได้เอาใบเซอร์ขึ้นมา แม่หนิงใส่แฟ้มไว้ สนับสนุนคิดแท้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ของดี แล้วก็ได้ภูมิใจในงานศิลปะของเราด้วย น้องใส่แพมเพิร์สแบบนี้นะ body ด้านในเป็น body ผ้า ตัวนี้จะไม่มีแผงหน้าท้องนะคะ น้องคนที่สองจะมีแผงหน้าท้อง นี่คนที่สามก็ไม่มีค่ะ คือไปไปมาๆแล้วแม่หนิงก็มีสามคนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ต่อไปไม่รู้จะมีเท่าไหร่ มาดูเท้าน้องกันค่ะ น่ารักนะ จอมืดไหม นี่ ผิวลายๆไปเลย ลายทั้งตัว ลายทั้งตัวจริงๆ คือน้องลายทั้งตัวจริงๆค่ะ แม่หนิงก็ชอบ เข่าแดงๆตรงหัวเข่า เท้าน้อยๆ เล็บ ตัวนี้เป็นงานปั้นนะคะ ของ Pressy Base ก็งานปั้นตัวนี้จะเป็นงานปั้นมือ ยังไม่มีคิด ก๊อปปี้ออกมานะ พยายามไม่อยากให้มี คือถ้าหน้าไหนฮิตมากๆเนี่ย จีนก็จะก๊อปปี้ออกมา แย่ ไม่ควรไม่ควร เพราะว่าคนปั้นเขาก็หารายได้จากการปั้นนะ ถ้าไปก๊อปปี้เขาเขาไม่มีรายได้ เขาก็จะไม่ปั้นงานใหม่ๆออกมานะ คนที่ทำงานก็จะเสียใจ รายได้หายอะไรอย่างเงี้ย สนับสนุนคิดแท้นะคะ แม่หนิงขอร้อง ค่ะ คนไทยปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปสนับสนุนคิดแท้กันค่ะ เดี๋ยวแม่หนิงให้ดูน้องตัวเล็บนะคะ ตัวมืออย่างเงี้ย ใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ไม่โฟกัสนี่จ้ะ สีพวกนี้เขาจะอยู่ได้นานได้ทนไปอีกยาวๆเลยค่ะ แม่หนิงสะสมปีนี้ก็เข้าปีที่เจ็ดแล้วก็น้องเดิมๆก็ยังสวยอยู่นะ ถ้าเคลือบดีๆนะคะ แต่ถ้าเคลือบไม่ดีก็หลุด แต่แม่หนิงยังไม่เจอตัวหลุดนะ ค่อนข้างที่จะคัดอาร์ติสต์หลายๆคนให้สวยงามอยู่ อ่า น่ารักมากเลย คลิปน้องจะเป็นคลิปที่ส่วนตัวนะคะ อันนี้จะมีคลิปเทียบที่เป็นเทียบ เอ่อ คลิปเปล่าด้วย แล้วก็มีเทียบ เอ่อ สามคนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเยอะหน่อยนะคะ ของโซอีคิดจะได้ดูหน้านี้กันเต็มๆไปเลย ให้ดูหลายๆมุมหลายๆแบบ จึ๊บ หูน้อง ประมาณนี้ หน้าเหมือนผู้ชายไหม หน้าเหมือนผู้ชายมากเลย เดี๋ยวแม่หนิงใส่หมวกให้ดูนะ ดูหน้านี้กันไปก่อน เอ็นดูนะ ตัวนี้ไม่ขายนะคะ not for sale ค่ะ จะเก็บสะสมเป็นคอลเลกชันของตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างหายากด้วย อ่า เดี๋ยวแม่แม่จีบกันเยอะมากเลย เอ็นดูนะ ดูท่านอน อ่ะแม่หนิงใส่หมวกให้ดูนะ เรียบร้อย ใส่หมวกแล้วเข้าเซตกันกับชุดนี้ของเขานะคะ สีชมพูชมพู ชุดพวกนี้ก็อาร์ติสก็ให้มาค่ะ แม่หนิงก็เก็บสะสมเป็นงานสะสมของแม่หนิงอีกนะคะ หรือซื้อมาจากเมืองนอกก็เพียบเลยค่ะ เต็มตู้เลยเป็นของสะสมของแม่หนิงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ชุดเสื้อผ้าเด็กน้อย แต่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเลยค่ะ ไม่รู้ว่าบุ๊ยบุ๋ยใส่ชุดนี้มานานแค่ไหนแล้ว นี่ น่ารักนะ เดี๋ยวไปดูคลิปความน่ารักของพี่น้องกันสามคนได้เลยนะ แม่หนิงลงต่อกันเลยยาวๆ แล้วก็ไปดูรูปนิ่งของพวกหนูได้ในอัลบั้มเพจของแม่หนิงนะคะ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวของแม่หนิงค่ะ จะลงลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวไปดูความน่ารักของพวกหนูสามคนค่ะนี่ค่ะ แฝดแฝดสาม ก็จะเป็นงานที่แม่หนิงสะสมน้องบูบู เอ่อ น้องบุยบุย บุยบุยนี่มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ละ น้องก็ได้ประมาณสองขวบละ ตัวเท่าเดิมอยู่เลยนะจ๊ะ นี่เป็น ยูยู เดี๋ยวนะ แม่หนิงจำชื่อลูกไม่ได้ มูมู เออ มูมู ไอคนที่สามยูยูสิ คนนี้มาจากยูเครน อ่า ลืมบอกว่าบุยบุยมาจากรัสเซียนะคะ สาวรัสเซีย สาวน้อยรัสเซียคนนี้เป็นที่ฮือฮามาก คือแบบน่ารัก แม่หลายคนอยากได้ น้องผิวจะลายลาย ดูสังเกตดู ผิวน้องจะลายลาย พอยต์เลย จะไม่เหมือนสามคน สามคนนี้ก็จะมีความแตกต่างกัน คนนี้อาร์ติสรัสเซีย เนี่ย แพนดูหน้าได้เลยค่ะ น้องก็จะแบบหน้าเป็นจ้ำๆผื่นแดงๆ เหมือนแบบ อู้เด็กคนนี้แพ้ผื่นผ้าอ้อมหรือเปล่า แดงไปหมดทั้งตัวเลยนะ ในผมก็สีน้ำตาลค่ะ โทนสีผมเหมือนกันหมดเลย แม่หนิงให้โทนสีผมเหมือนกันหมดเลยค่ะ นี่ น่ารักนะ และก็มาคนที่สองค่ะ น้องมูมู มูมูนี่จะแตกต่างจากเพื่อนที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นงานสั่งทำ สองคนเป็นงานสำเร็จที่แบบพอเห็นแล้วเอามา คนนี้เป็นงานสั่งทำที่แบบได้คิดเปล่ามาแล้วส่งไปยูเครนค่ะ แล้ว artist ยูเครนคนนี้เขาจะเจาะจมูกมาด้วย เจาะเป็น open nose นะคะ ก็คือเป็นรูจมูกที่เจาะเป็นรูดำ ซึ่งมูบูบุยบุยไม่มี ยูยูมี ยูยูก็ไม่มี คนนี้คนที่สาม เห็นไหมคะ แต่จะมีแค่คนกลางน้องยูเครนนะคะ น้องคนนี้ artist คนนี้แม่หนิงสะสมงานของเขาหกคน และก็มีแผงหน้าท้องเพศหญิงด้วย เพศหญิงนะ หนึ่ง สอง สาม เฟล แค่นี้พอนะคะ อันนี้เราจะถอดเสื้อผ้าน้องออกมาแล้วก็เอาครอบเข้าไปที่ body น้อง เดี๋ยวแม่หนิงจะให้ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เอาเสื้อผ้าคลุมน้องอย่างนี้ค่ะ ปิดจิมมี่น้องนิดนึงเนี่ย น้องก็จะได้ตัวนี้ แต่ว่าผิวเนี้ยจะเข้ากับเขาแค่คนเดียวนะ จะไม่เข้ากับคนแรกกับคนสามเลยเห็นไหม ผิวเขาแตกต่างกัน คนนี้จะเป็นแบบอมแดงชมพู มีความอมแดงชมพูจ้ำๆ มีรอยขีดข่วน ผมน้องจะออกแนวแบบนี้ค่ะ ข้าง ด้านข้างบาง ด้านหลังหนา ดูสิ ด้านหลังหนาแล้วก็มีขดๆ ผมเขาจะนิ่มๆ ขนตายาวกว่าเพื่อนเลย มีรอยขีดข่วน อ่ะ แม่หนิงเอานี่ออก เนี่ยค่ะ สีผิวเขาจะ จะเข้ากันกับหน้าเขา ซึ่งจะไม่สามารถใส่กับบุ๊ยบุยได้ เห็นไหม ผิวต่างเลย ใกล้เคียงแต่แบบไม่ใช่อะค่ะ คือเพราะมันไม่ใช่เนี่ย มันไม่ใช่ตัวของแต่ละ แต่ แต่ละ แต่ละคนก็จะมีแผงหน้าท้องของคน คนนั้นใช่ไหม เอามาใส่อันอื่นมันก็ไม่ได้ไง แต่ถ้า art เดียวกันน่ะ art เดียวกันแบบสีผิวแบบเนี้ยได้ อ่ะ อ่ะ มาดูความฉ่ำวาวของนางคนที่สองกันนะคะ อ่ะ เอาให้พอใจเลย น่ารัก แล้วความน่ารักของเขาอะก็คือเขามีความที่แบบหน้ายุ่นย่นยุยุเห็นไหม อ้วนๆคางสองชั้น นี้ body ด้านในเป็น body ผ้าทั้งหมดนะคะ body ผ้าแบบนี้ แขนขาเต็ม นี่ เต็ม ขาก็เต็ม นี่ ก็จะใส่ขาเว้าแบบนี้ได้สบายเลยค่ะ ใส่แพมเพิร์สด้านในได้เลย อ่ะ น้องจากรัสเซีย ยูเครน และก็คนที่สาม นางยูยูจากอเมริกา คนนี้ก็จะสีผิวจะค่อนข้างที่จะเป็นแทนๆหน่อยไม่เหมือนคนอื่นเลย แล้วก็ผมเข้มกว่าพี่ๆเลยนะคะ ผมเข้มกว่าพี่ๆเลย ดูเลย เป็นจะเป็นผมออกสีดำๆเข้มๆ เป็นน้ำตาลเข้มๆ แล้วก็จะมี เอ่อ ลายผมด้านข้างแซม นี่ค่ะ ด้านหน้าด้วย เป็นเหมือนเทาๆ รอยขีดข่วนของน้องก็ไม่มีนะคะ มีแค่รอยเป็นจุดๆ ตรงจมูก แล้วก็ตา ตาน้องเปลือกตาน้องก็จะเป็นแบบมีเส้นเลือดฝอยเล็กๆ ปากเล็กๆ แต่ความพิเศษของเขาแม่หนิงมีความรู้สึกว่าเขาหน้าอ้วนกว่าพี่ เขาหน้าอ้วนหน้าบวมกว่า ลองดู เขารู้สึกเขาบวมกว่า ไม่ใช่เพราะมุมกล้องนะคะ เป็นเพราะเหมือนมิติการลงสีค่ะ ทั้งๆที่เขาเท่ากันหมดเลยนะ สามคนเนี้ย แต่ว่าน้องคนที่สามอะ หน้าบวมมาก โอ้ บวมเฉยเลย หน้าอ้วนกว่าเพื่อนเลย นี่ค่ะ ความน่ารัก แม่หนิงมีสามคนแล้ว แฝด ลูกแฝดสามของแม่หนิงเอง น่ารักน่าเอ็นดู อ่ะ แพนกล้องอีกทีนึงนะคะ ความน่ารักของหนู ลูกสาวแฝด โซอี้คิดนี่ บุยบุย จากรัสเซีย สาวน้อยคนนี้สองขวบแล้ว แล้วก็คนนี้ก็ เอ่อ หนึ่งขวบครึ่งแล้วค่ะ หนึ่งขวบกว่าๆแล้ว น่ารักมาก นี่สาวน้อยจากยูเครน งานสั่งทำของแม่หนิงเองค่ะ คนที่สาม ยูยู สาวน้อยอเมริกา น่ารักมาก ทุกคนจะมีใบ cer แบบนี้นะคะ เป็นใบ cer ที่การันตีว่าเป็นคิทแท้ค่ะ แม่หนิงไม่ได้เอาอีกสองคนนี้ออกมานะคะ อันนี้เป็นของน้องคนที่สาม จะมีห้าร้อยคนค่ะ ตัวนี้จะเป็น slash ลำดับที่ของน้องนะคะ สอง สอง สาม อย่างเงี้ย อีกสองคนก็จะมี เอ่อ เป็นเลขที่ของน้องนะคะ Zoe Kiss by Crazy Breast นะคะ น่ารัก สะสมงานแท้ คิดแท้ เป็นความภูมิใจของเราค่ะ เรียบร้อย ความน่ารักของหนู ทั้งสามคนค่ะ ไปดูรูปนิ่งของหนูในเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่หนิงจะลงไว้ความน่ารักของหนู โซอี้คิดค่ะ บ๊ายบายค่ะ